ค่ะไปกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันบ้างนะคะ ที่ร้อยเอ็ดค่ะเพิ่นเปิดโครงการวัยรุ่นติดเกาะสร้างระบบดูแลสุขภาพจิตกลุ่มเสี่ยงในโรงเรียนค่ะ นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการระบบดูแลซอยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงซึมเศร้าและกะฆ่าโตตายในโรงเรียน พื้นที่นำร่องเขตสุขภาพที่ 7 หรือวัยรุ่นติดเกาะ Mental Health Shield for Youth นะคะซึ่งมีนายแพทย์ชาญณรงค์ชัยอุดมสงฆ์ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข หน่วยงานการศึกษา และกะกลุ่มเด็กและเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงค่ะ โครงการนี้เกิดจากความร่วมมือของสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ศูนย์สุขภาพจิตที่ 7 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด และกะหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่ เพื่อเสริมระบบคัดกรองและกะเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพจิตในวัยรุ่น โดยเฉพาะภาวะซึมเศร้าและกะพฤติกรรมเสี่ยงฆ่าโตตาย ซึ่งข้อมูลในช่วงปี 2564 ถึง 2567 ก็พบค่ะว่าเขตสุขภาพที่ 7 มีอัตราการเข้ารับบริการด้านสุขภาพจิตของวัยรุ่นเพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่า โครงการนำร่องในจังหวัดขอนแก่นที่ผ่านมาคัดกรองนักเรียนได้กว่า 15,000 ราย และก็ดูแลกลุ่มเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยบ่พ้อว่ามีการทำร้ายตนเองหรือว่าฆ่าโตตายในโรงเรียนที่เข้าร่วมค่ะก็ถือเป็นโตแบบนะคะสำคัญในการขยายระบบดูแลสุขภาพจิตในโรงเรียนให้ครอบคลุมทั่วทั้งเขตสุขภาพที่ 7 โดยมีเป้าหมายในการสร้างเกราะป้องกันทางใจให้กับเยาวชนไทย ผ่านความร่วมมือของหมู่ของครูบุคลากรทางสาธารณสุขและกับครอบครัว เพื่อที่จะส่งเสริมสุขภาพจิตเชิงรุก ลดอัตราการฆ่าตัวตายและก็ป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในระยะยาวค่ะ